สวัสดีครับ ผมนายสมจิตนาทา ทสม บ้านภูดิน หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ป่าแห่งนี้ชื่อ ป่าช้าสำนักสงฆ์หนองว่าบ้านภูดิน หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ทั้งหมด 155 ไร่ 90 ตารางวา แต่ก่อนเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง มีชาวบ้านบุกรุกขึ้นมาทำการเกษตร บุกรุกขึ้นมาจำนวนประมาณ 15 ไร่ กว่าๆนะครับ ต่อมาได้มีการประชุม คณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชน และชาวบ้านขอสอบเขต ที่ ป่าช้าตรงนี้นะครับ ก็ได้พื้นที่กลับคืนมาจำนวน 15 ไร่เศษๆนะครับ และ ก็มีการประชุมกันว่าจะปลูกต้นไม้ทดแทนให้เป็นป่าที่สมบูรณ์ ก็เลย ปี 2559 ก็ได้ปลูกต้นไม้ จำนวน หนึ่ง รวมพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้นี่ก็ 15 ไร่เศษๆนะครับ ที่ปลูกต้นไม้ อันนี้เป็นต้นที่ริเริ่มในปี 2559 นะครับ โดยมีท่านนายอำเภอภูมิชัย นะครับ เป็นผู้ มาเป็นประธาน ในการปลูกในปี 2559 นะครับ เป็นไม้สักนะครับ เป็นไม้สัก 2559 ก็ ต้นโตพอสมควรนะครับ ครับในส่วนของผมก็อยากให้ต้นไม้โตขนาดนี้ ถึงจะปล่อยให้เป็นระบบนิเวศของ ต้นไม้ดูแลกันเองนะครับ และในส่วนต้นเล็กก็จะ ดูแล ต่อไปสำหรับยางนาเนี่ยครับ อันนี้เป็นปี 2560นะครับ ปลูกยางนานะครับ ครับแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ปลูกในปี 2561 นะครับ แปลงนี้ มีพื้นที่ก็ประมาณ 4 ไร่นะครับ ที่ปลูกตรงนี้เป็น ไม้ยางนาแล้วก็ ไม้ตะเคียนนะครับ แล้วก็ไม้สักนะครับ มีไม้ประดู่ไม้มะค่า ครับอันนี้ปลูกปี 2561 นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ในสภาพที่พื้นที่ ที่ถูกบุกรุกนะครับ ที่ปลูกต้นไม้ เป็นอันนี้เป็นคันแทนานะครับ ตั้งแต่เดิมแล้วก็มาปลูกต้นไม้ ใส่ตรงนี้นะครับ ในชุดปี 2560 นะครับ เป็นพื้นที่ เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาชาวนาบุกรุกขึ้นมาทำการเกษตร นะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นประดู่นะครับ มีไม้ประดู่ไม้มะค่า แล้วก็ไม้ตะเคียนนะครับ อันนี้คือต้นพยุงนะครับ อันนี้ปลูกปี 2562 นะครับ โดยมีท่านนายอำเภอชัชวาลประธานนท์นะครับ เป็นประธาน ในการปลูกในปี 2562 ครับสำหรับไม้พยุงต้นนี้นะครับ ปลูกในปีพ.ศ. 2563 นะครับ โดยท่านประธานทสม.อำเภอบ้านผือนะครับ ท่านสันชัย นาควันธนกิจนะครับ ประธานทสม.อำเภอบ้านผือ แล้วก็ ต้นนี้เป็นของท่านผอ.เวทินพุ่มอินนะครับ ท่านผอ.ผู้อำนวยการสำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ ครับสำหรับต้นไม้ที่ปลูกในปี 2563 นะครับ ก็คิดเฉลี่ยออกมาแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณ 95% นะครับ ในส่วนอีก 5% ก็คงจะ มัน ก็ตายไม่มากนะครับ ก็จะปลูกเสริม นะครับ ในส่วนที่มันตาย ครับนี่ก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับ ที่กับผมเองก็ได้ร่วมกันกับ ทีมงานอาสาสมัครทสม.ของอำเภอบ้านผือนะครับได้ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า ที่เสื่อมโทรมไปให้กลับมาเป็นสภาพป่าที่สมบูรณ์ เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ต้นไม้ ก็รู้สึกว่าโตขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็อีกในส่วนหนึ่งที่ยังโตไม่เพียงพอก็จะมีการดูแลรักษาต่อไปนะครับ